วันนี้เราจะมาอบปลานะครับ คอยดูว่ามันจะรสชาติมันจะเหมือนที่เราไปซื้อในตลาดหรือเปล่านะ อบแล้วมันจะกินได้หรือเปล่านะ มันจะไม่เกินไปหรือเปล่า เรามาคอยลุ้นกันต่อไปครับคุณผู้ชม เวลาเราไปซื้อเขาเนี่ยอร่อยอร่อย เนี่ยเรามาอบเองบ้าง ของเขาในย่างไฟนะ แต่ของเราไม่มีถ่านเราก็เลยต้องอบเอานะ เครื่องปรุงก็ไม่ยากครับ แค่โรยเกลือลงไปในตัวปลาครับ มีเท่าไหร่ก็โรยลงไปเลย ใครอยากใส่มากใส่น้อยก็ตามใจนะครับ กินได้หรือไม่ได้ก็มาว่ากันอีกทีหนึ่ง ลุย หลังจากที่เราไปหาปลาในห้วยแล้วมันไม่ได้สักตัว พี่สาวก็เลยซื้อมา <laughs> ไฟไปที่ ยี่สิบ นาทีแล้วกัน ถ้ามันไม่สุกค่อยเพิ่มใหม่ ส่วนอุณหภูมิก็ อุณหภูมิสองร้อย สองร้อยห้าสิบเหรอ ใช่ไหม อันนี้มันสิบห้า เราต้องไปที่ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นาที แล้วก็อุณหภูมิ temperature สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ลุยเลย นี่ อีก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวมาดู ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะ ได้แค่นี้ ยัง ยังไม่ ไม่มีผิวไหม้นะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านก่อน แล้วค่อย เปิดไฟต่อ โอ้ น่าจะสุกแล้วแหละ สุกแล้วนะ แต่ว่า ต้องการให้มันแบบผิวไหม้ๆนิดนึง ร้อนมาก อ่ะลุยต่อ น่าจะอีกสิบห้านาที ก็น่าจะได้แล้วมั้ง นะ ประมาณสิบห้านาที มันดับไปแล้ว อันนี้อบครั้งที่สอง ว้าว สุกแล้วครับ ข้างในมันสุกแน่นอน เพราะว่า มันอบด้วยความร้อน แล้วก็น้ำไหลออก เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปรับประทานพร้อม แจ่ว นะครับ พริกสำหรับตำแจ่วนะ เนี่ยเราก็จะเก็บเอาจากต้น เราจะทำพริกมะนาว เราก็เอาแค่เอาพริก แล้วก็มะนาวนะ นี่ มะนาวเราก็เอาจากต้นนี่แหละ กะเพรา โอ้ทำไมมันต้นใหญ่ขนาดนี้ สูงมากกะเพราอะไรก็ไม่รู้ เอาไปเผื่อไว้ นี่ ไอ้นี่ ยังไม่มีรากเลย ไอ้มะนาวโห่ที่เราตอนไว้ นี่ตะลิงปิงตะลิงปิง ตะลิงปิงตะลิงปิงเป็นหมากอีกแล้ว น่าจะเป็นรุ่นที่สองแล้วมั้ง นี่เราก็จะตำพริกไปกินกับปิ้งปลานะครับ กระทะอย่างมีส่วนร่วม น่าจะพอแล้วมั้ง กินสองคนพ่อลูก ก็ประมาณนี้ ตำพริกให้ละเอียด แค่นี้ครับเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่เครื่องปรุง เราก็ใส่แค่ น้ำปลาร้านะ แล้วก็ มะนาวแค่นั้นเอง ใส่ตามใจชอบ แล้วก็พอแล้วครับ เพราะว่า ในนี้เขาจะปรุงสำเร็จมาแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้วก็มะนาวลงไป ก็มะนาวที่เรา เอามาพร้อมพริกกันนะ ใส่ลงมา นี่ แค่นี้ครับ อันนี้ก็อร่อยอร่อยแล้วกับ พริก แจ่วพริก แจ่วพริก กินกับปิ้งปลา เอ้ยไม่ใช่ ปลาอบ เราอบเอานะครับ เราไม่ได้ปิ้ง ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เมนูวันนี้ ปลาอบ หรือว่าปลาย่างปลาเผานั่นแหละ กับแจ่วมะนาว เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ โอเค สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย